สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูไทยนะคะ วันนี้พบกับคุณครูไทยอีกแล้ว คุณครูอนุตราเหมวิพัฒน์คุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง คำศัพท์ภาษาอังกฤษ หน่วย ฝน R A I N
Rain, rain.
แปลว่า ฝน W A T E R
Water, water.
แปลว่า น้ำ C L O U D
Cloud, cloud.
แปลว่า เมฆ W I N D
Wind, wind.
แปลว่า ลม S U N
Sun, sun.
แปลว่า ดวงอาทิตย์ R A I N B O W
Rainbow, rainbow.
แปลว่า รุ้ง U M B R E L L A
Umbrella, umbrella.
แปลว่า ร่ม R A I N C O A T
Raincoat, raincoat.
แปลว่า เสื้อกันฝน B O O T S
Boots, boots.
แปลว่า รองเท้าบูท Rain ฝน Water น้ำ Cloud เมฆ Wind ลม Sun ดวงอาทิตย์ Rainbow รุ้ง Umbrella ร่ม Raincoat เสื้อกันฝน Boots รองเท้าบูท